ไม่
เรียบร้อย ธรรมชาติที่สุด รองเราก็เอาใบตอง
แม่ มือนี้ดี
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพวกผมในช่องบ่อเกลือ Channel ปิ้งเนื้อ อันนี้เตา ในเขตนี้จะเป็นของสำนักงานกรมป่าไม้ แต่เขาไม่มาเรามาก่อน ปิ้งเนื้อเราจะทำน้ำตกนะวันนี้ได้น้ำตกเนื้อ ตอนนี้ก็มีถ่านแล้วนะ เราก่อไฟพอแล้วใช้ถ่านเนาะแค่นี้ แล้วก็ ปิ้งเนื้อวัว ไม่ต้องเอาให้สุกเอาแบบมีเดียมแร <laughs> เอาสุกนิดๆ ตอนนี้ก็มาเตรียมเครื่องปรุง แล้วก็จะมีใบมะกรูด มี อันนี้เขาเรียกผักแพรว ผักแพรวแล้วก็หอมด้วน
สารแหน่ สารแหน่เวนเลย
เขียงก็ไม่มี เอาไอ้ ฝาหม้อสนามมา มันเฉือนไม่ได้ มันแบบนี้ไม่ได้ <laughs> มันต้องแบบนี้
ไม่ทำอะไรครับคุณดาน ไม่ตอบไอ้เวน
ปิ้งเนื้อวัว
นี่ก็จะย่างเนื้อนะครับ ย่างแบบให้เกรียมๆหน่อย
สุกแล้วครับ
มันจะทำอะไรไม่รู้ทำ
ไม่รู้ทำไปงั้นแหละ
เมนูพิสดารแหละ โอเค เดี๋ยวเราดู ตอนทำทุกอย่างเสร็จดู เลยอะ
ตอนนี้ก็ซอยเนื้ออยู่
สรุปจะทำเมนูอะไร
ไม่รู้แต่เอามารวมกับเครื่องปรุงก็ กินได้
เวนเอ้ย
<laughs> เนื้อเราสุกเกินไป พอละ
อย่า
บังล้านทำอะไร
ยังไม่สุก
มันสุกเกินไป
อู้
สุกแล้ว บักล้านทำอะไร
รสชาติ
เอ้ย
การลบเน้นนั่งน่ะ
เอ้ยชอดเลย
ดูครับแดดร้อน
เอ้ยไม่ชอดเลย
เอ็นออกหมด
ผ้ากันไปแล้วนะวัน
วันที่
17
วันนี้วันที่ทำคลิปก็จะเป็น วันที่9มีนาเป็นวันจันทร์ แต่จะได้ดูคลิปเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้
มันแล้วแต่คนตัดต่อ
มันต้องใช้เวลา
ประมาณ 2-3 วันแหละ ถึง น่าจะถึง วันเดียวมั้ย พรุ่งนี้ลงแล้ว น่าจะวันเดียวโอเคเดี๋ยวรอดูหั่นเนื้อหั่นอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อน
ไอ้สุกแล้วสุกแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวจะ เอามาใส่ในหม้อสนามนี้แล้วก็จะให้ดู
จำได้ไหมจำได้ไหม หลายคลิปแล้วว่าหม้อเนี่ย
หลายคลิปอะ สมควรซื้อใหม่แล้ว
เอ้ยมันเป็นแค่เปลือกนอก
โอเคเดี๋ยวดูตอน
ข้างในดำกว่านี้เยอะ
ทำเสร็จดีกว่า <laughs> วัน
สำหรับใครที่ชอบคลิปเราก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย
ยังมีอีก
ใน ช่อง ใน YouTube นะไอช่องบ่อเกลือ Channel แล้วก็เพจคนบ้านติดป่า สองทาง
โอเค
ในนี้ก็จะมีเนื้อวัว แล้วก็ หอมแดง ใบมะกรูด
ไม่กู
สาระแหน่ แล้วก็อะไรไม่รู้ ดูก้นหม้อให้ดูก้นหม้ออันนี้ก้นหม้อ <laughs> ก้นหม้ออันนี้คือกลับมาจากในป่า มันเอ้ยข้าวมันไหม้ยังไงมันก็ ลอยแบบนี้มันล้างยาก ปล่อยมันไป
และเครื่องปรุงอ่ะ
นี่ เกลือ เกลือ อุ้ย
อะไรอีกเนี่ย
ข้าวคั่ว
ใส่หมด
นี่ผงชูรส
อีห่อไหม เป็นอย่างนี้
แล้วก็
ใครมันเล่น
คาดไม่ได้
พริกลาบ มาทุกคลิปหมูกระทะก็มี
มั่วตลอด
ช้อน
นี่
ดูไปเรื่อยๆแล้วแต่
พอ หน้าตาแบบนี้ไม่น่ารับประทาน ขาว
สัตว์เด็ดสัตว์เด็ด
อันนี้มันแห้งเกินต้องใส่น้ำนิดนึง เอาสัก2 ช้อนอ่ะ
กินแบบสุดยอด
นี่คือบรรยากาศโดยรอบเห็นไม่เห็นไม่รู้ นี่ นี่
จะทาย
นี่
เดี๋ยว
เอาเสร็จแล้ว
นี่
พงมาท่าเข้ามาถ่ายดู
เฮ้ยเสร็จแล้ว
ให้กูเห็น ลืมแป๊บไหน
เออชิม
มันก็ดี <laughs> มันก็แดก
รสชาติ
ไอ้
หมาไม่แดก
อะไรครับ
มัน
เกียร์
ขาดเกลือไปนิดนึง
เรคคอร์ดตอนดูทายตอนชิมไหม
อันนี้ก็ปรุงมาอีกหนึ่งรอบไหน
ทำไมอะไรแบบนี้เอาทิ้งกันนะ
ยังไงครับ
Very good กินได้กินได้
สรุปชื่อเมนู
เนื้อผสมเครื่องปรุง
เวท โอเคเดี๋ยวเตรียมของแป๊บ
ไม่
เรียบร้อย ธรรมชาติที่สุด รองเราก็เอาใบตอง ดูมันก็เหมือนลาบอีสานนะ
ไม่เหมือน
เหมือน
ลาบอีสานเขา
เครื่องปรุงเหมือน
โอ้ยเกือบได้เด็ก
โอเค แป๊บนึงนะตอนนี้เราก็จะ ชิมพร้อมกินเลยนะครับ
อร่อย
หอมเครื่องปรุงมาก
ก็ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะหน้ามันขยักขยง
เฮ้ยกินได้อร่อยเนื้อมันสุกเกิน
เค็ม
เราต้อง ไม่เล่นตลกอะไร
อันนี้น่าเติมอยู่
ดูครับธรรมชาติไหมครับ เก็บ
ได้ยินเสียงมันไหมคุณดู มันบ่นว่าเค็มไหม
แต่เนื้ออร่อย
เนื้อฉ่ำพอดีเลย
เมื่อวาน เราส่งคนบ้าไปนะคนบ้าไปประมาณเกือบ10 กว่าคนน่ะ เธอ ไรเฟิลคนละกระบอกอะไล่ยิงแถวข้างบนน่ะ คือมาเยอะมากเลย ไม่ไหวเลยจัดไรเฟิลคนละกระบอกไปเลย ใครสั่งไรเฟิลมาวะ ไอตูเกี่ยวไหม
ยืมของกลาโหมนะ
ไอ้จริงๆเอาจริงๆเราไปไล่เมื่อวานเรา ไปยิงเสร็จ
ก็คือเจ้าของเขาไอตัวนี้มันอะไรอ่ะ
มาปล่อยไว้ เขาเรียกว่ามัน
มัน
ติดสัตว์ไปแล้วมันเขาเรียกว่าติดไม่ใช่ติดสัตว์
ไม่ใช่อ่ะมันไม่เชื่องเหมือนตัวอื่นอ่ะ เจ้าของก็เลยสั่งฆ่าให้ชาวบ้านฝั่งเนี้ย เนี่ย
ไล่
อันนี้คือฟังได้เนี่ยที่ต้นกล้วยนะต้นกล้วยตานีปลายวีเหี่ยวเนี่ย แถวนี้แหละแถวนี้เป็นเขตบ้านของห้วยปอน้ำจูนนะ แต่วัวเนี่ยมันเป็นของฝั่งนู้นนู่นข้ามภูเขาน่ะ บ้านสะเละบโยกอะไรเงี้ย แล้วมันก็มาหากินแถวไอ้ฝั่งห้วยปอนะเขาปลูก พืชไร่อ่ะมัน สังหารหมดอะไอ้เนี่ยไอ้วัวพวกเนี้ย มันก็ค่อนข้างจะเบียดเบียนชาวบ้านแถวนี้อยู่
ที่สำคัญคือ
แต่ยังว่า ผู้ใหญ่เป็นใจ ไม่ได้ด่าผู้ใหญ่เด้อ ตอนนี้ก็กินไปด้วยครับ
เออ
ครับ
เพจ
เผ็ด เผ็ดเผ็ดมาก ถ้าซูมดูหน้าจะเห็นเหงื่อแล้วก็จะเห็นน้ำมูก <laughs> อย่าลืม กดไลค์กดแชร์พวกเรา
โหดเถอะวะ
แล้วก็ ไปติดตามพวกเราทางช่อง YouTube
บอกเกอร์ Channel
บ่อเกลือ Channel แล้วก็ใน เพจคนบ้านติดป่า อย่าลืมไปติดตาม อย่าลืมไปติดตามกันด้วย สำหรับคลิปหน้า เราจะทำคลิปอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะได้เห็นคลิปใหม่ที่เราลงแล้วก็ทางเพจก็อย่าลืมกดดาวให้พวกเรา
กดเห็นโพสต์ก่อน
แล้วก็กดเห็นโพสต์ก่อน
มันอันเดียวกันนะกดเห็นพ่อก่อนกดดาวอะ
เออครับ
นึกว่าดาวให้คะแนน สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย